สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องแรงเสียดทานกันนะคะ คุณครูผู้สอนนะคะ นางสาวจีรวรรณแก้วดวงผางค่ะ รายวิชาวิทยาศาสตร์หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 แรงและการเคลื่อนที่เรื่องแรงเสียดทานนะคะ ตัวชี้วัดว 2.2 ม 2/6 อธิบายแรงเสียดทานสถิตและแรงเสียดทานจลน์จากหลักฐานเชิงประจักษ์ค่ะ วันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนรู้เรื่องแรงเสียดทานกันนะคะ แรงเสียดทานนะคะก็คือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุนะคะ เพื่อต้านความพยายามในการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ โดยประเภทของแรงเสียดทานนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ประเภทดังต่อไปนี้ค่ะ 1 ก็คือแรงเสียดทานสถิตนะคะ จะใช้ตัวย่อว่า Fs ก็คือ F ตัวเล็กแล้วก็ห้อย S นะคะ แล้วก็ต่อไปแรงเสียดทานจลน์นะคะ จะใช้ตัวย่อว่า FK นะคะ โดยที่แรงเสียดทานสถิตนะคะก็คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุนะคะ เมื่อมีแรงมากระทำต่อวัตถุแล้ววัตถุไม่เคลื่อนที่ เมื่อมีแรงมากระทำต่อวัตถุแล้ววัตถุไม่เคลื่อนที่ ประเภทของแรงเสียดทานที่2นะคะก็คือแรงเสียดทานจลน์ แรงเสียดทานจลน์นะคะก็คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุนะคะ เมื่อมีแรงมากระทำต่อวัตถุแล้ววัตถุเคลื่อนที่ เมื่อมีแรงมากระทำต่อวัตถุแล้ววัตถุเคลื่อนที่ นักเรียนก็จะเห็นความแตกต่างกันระหว่างแรงเสียดทานสถิตแล้วก็แรงเสียดทานจลน์แล้วใช่ไหมคะ ก็คือถ้าเป็นแรงเสียดทานสถิตนะคะ เมื่อมีแรงมากระทำต่อวัตถุแล้ววัตถุจะไม่เคลื่อนที่ แต่ถ้าเป็นแรงเสียดทานจลน์ เมื่อมีแรงมากระทำต่อวัตถุแล้ววัตถุจะเคลื่อนที่นะคะ ให้นักเรียนจำทริคตรงนี้ไว้ก็คือจน คนจนก็จะต้องขยัน เมื่อขยันก็จะต้องไม่หยุดอยู่กับที่ ก็จะต้องมีการเคลื่อนที่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรูปแรงเสียดทานที่กระทำต่อวัตถุกันนะคะนักเรียน จากรูปนี้นะคะเขากำหนดให้ F ตัวนี้ก็คืออะไรคะ เป็นแรงผลัก ส่วน F เล็กตัวนี้ก็คือเป็นแรงเสียดทาน W คือน้ำหนักของวัตถุ N ก็คือแรงปฏิกิริยาที่พื้นกระทำต่อวัตถุนะคะ น้ำหนักนะคะเป็นแรงนะคะ แรงจะต้องมีทั้งขนาดและทิศทาง ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของเวกเตอร์นะคะ ทำไมน้ำหนักถึงมีทั้ง ขนาดและทิศทาง น้ำหนักก็คือมีทั้งน้ำหนักของมันและทิศทาง ทิศทางของมันก็คือลงด้านล่างนะคะ อย่างที่ครูบอกไปนะคะ นักเรียนว่าแรงเสียดทานนะคะ เป็นแรงที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุนะคะ เพื่อต้านความพยายามในการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ จากรูปนะคะ นักเรียนเมื่อออกแรงผลักกล่องให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าใช่ไหมคะ จะมีแรงเสียดทานเกิดขึ้นที่บริเวณผิวสัมผัสระหว่างกล่องและพื้น นักเรียนดูตรงนี้ ซึ่งมันจะมีทิศทางตรงกันข้ามกันนะคะ หากวัตถุมี W หรือน้ำหนักที่มากนะคะ แรงที่วัตถุกระทำหรือกดพื้นก็จะมากตามไปด้วย ส่งผลให้พื้นออกแรงดันวัตถุกลับมานะคะ ก็คือ N ตัวนี้ มากตามไปด้วยนะคะ จึงกล่าวได้ว่า แรงที่วัตถุนะคะกระทำต่อพื้นเป็นแรงคู่กิริยาและปฏิกิริยากับแรงที่พื้นดันวัตถุนะคะ นักเรียนก็จะสรุปคร่าวๆได้ประมาณว่ากล่องไม้นะคะเคลื่อนที่ด้วยแรง F ตรงนี้ใช่ไหมคะ และมีแรงเสียดทานก็คือ F เล็กตัวนี้ เกิดขึ้นในทิศทางตรงกันข้ามกันนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทานนะคะ ก็มี 2 แบบนะคะ ก็คือ 1 ลักษณะของพื้นผิวสัมผัสนะคะ ถ้าผิวหยาบหรือขรุขระนะคะ จะมีแรงเสียดทานมากกว่าพื้นผิวที่ลื่นและเรียบนะคะ 2 ก็คือ แรงที่วัตถุกดพื้นนะคะ หรือแรงปฏิกิริยาตั้งฉากจากพื้นนะคะ ถ้าน้ำหนักของวัตถุที่กดพื้นมีมากนะคะ แรงเสียดทานก็จะมากตามไปด้วยนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ เราจะเห็นได้ว่าการเคลื่อนที่ของวัตถุบนพื้นผิวต่างๆนะคะ จะมีแรงเสียดทานเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอนะคะ ความรู้เกี่ยวกับแรงเสียดทานนะคะ จะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน ด้วยการเพิ่มหรือการลดแรงเสียดทานนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ลวดลายของยางล้อรถยนต์นะคะ เรียกว่าดอกยางนะคะ ดอกยางนี้นะคะ จะช่วยเพิ่มแรงเสียดทานระหว่างผิวถนนกับยาง และช่วยทำให้รถยนต์เกาะถนนได้ดีไม่ลื่นไถลค่ะ 2 ก็คือพื้นห้องน้ำนะคะ การปูกระเบื้องห้องน้ำนะคะ ด้วยกระเบื้องที่มีพื้นผิวขรุขระนะคะ จะช่วยเพิ่ม แรงเสียดทาน ให้ห้องน้ำนะคะ ไม่ลื่นจนเกินไปนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการเล่นสกี การเล่นสกีนะคะต้องเล่นบนพื้นเรียบนะคะ เพื่อลดแรงเสียดทานนะคะทำให้ผู้เล่นนะคะเคลื่อนไหวได้ ง่ายขึ้นนะคะ และสไลเดอร์นะคะ สไลเดอร์นะคะถูกออกแบบมาให้มีพื้นผิวเรียบนะคะ เพื่อลดแรงเสียดทานทำให้ผู้เล่นนะคะ ลื่นไถลได้อย่างรวดเร็วนะคะ และขวดน้ำ บริเวณฝาของมันนะคะ จะมีขีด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 แบบนี้ ขีดขีดของมันนี่นะคะ ก็คือ มันจะมีลักษณะเป็นพื้นผิวขรุขระใช่ไหมคะ มันก็จะช่วยเพิ่มแรงเสียดทานทำให้เปิด ฝาขวดน้ำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และพื้นรองเท้า พื้นรองเท้านะคะ พื้นรองเท้า พื้นรองเท้ากีฬานะคะ ผลิตด้วยวัสดุพิเศษนะคะ ที่ช่วยเพิ่มแรงเสียดทานระหว่างพื้น กับรองเท้านะคะ เพื่อการลื่น ช่วยให้ทรงตัวและเคลื่อนไหวได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ